ค่ะสวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะวิชาภาษาอังกฤษฟังพูดของป .3 นะคะ คุณครูจะเสริมพวก grammar ให้นะคะgrammar ที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่อง verb to be นะคะ verb to be นะคะ V E R verb to T O be B E นะคะ verb to be ก็คือ is am are นั่นเองนะคะ verb to be ใน present simple tense นะคะ มี 3 คำก็คือ is am are นะคะ แปลว่าเป็นอยู่คือนั่นเองมีความหมายเหมือนกันเลยทั้ง 3 คำ ซึ่งเราจะแปลคำว่าเป็นอยู่หรือคือเนี่ย เราก็ต้องดูบริบทในนั้นๆว่า จะแปลว่าเป็นหรือจะแปลว่าอยู่หรือว่าจะแปลว่าคือนะคะในภาษาอังกฤษเนี่ย verb เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือ verb to be เลยนะคะ ก็คือประกอบด้วย is am are นั่นเองนะคะ ในรูปของปัจจุบัน present simple tense ก็คือปัจจุบันนั่นเองนะคะ verb to be แปลว่าเป็น แปลว่าอยู่ หรือแปลว่าคือ ดังนั้น verb to be จึงเป็นกริยาที่สำคัญที่สุดในภาษาอังกฤษนะคะ เพราะเป็นกริยาที่บอกว่าสิ่งสิ่งนี้เป็นคนนี้ หรือคนนี้เป็นอะไร คืออะไร หรืออยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะverb to be นะคะ มีการเปลี่ยนรูปตามคำนามที่เป็นประธานคือ subject นะคะ มีการใช้กันอยู่ 2 แบบคือเอกพจน์ singular singular เราจะใช้ is แล้วก็ am นะคะ และแบบพหูพจน์คือ plural plural เราจะใช้ are นะคะ singular เท่ากับ 1 เอกพจน์ใช่ไหมคะ ใช้ is กับ am ส่วนพหูพจน์ plural เป็น are เราจะใช้ เป็นพหูพจน์เราจะใช้คำกริยาคือ are นั่นเองนะคะ ต่อไป มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างประโยคเช่น I am a teacher. I am a teacher. ฉันเป็นครูนั่นเอง ฉันกี่คนหนึ่งคนใช่ไหมคะ ดังนั้นใช้ am. He is a sport อะไร sportman อ่ะ He is a sportman ก็คือเขาเป็นนักกีฬานั่นเอง เห็นไหมคะ he เขาผู้ชายแค่คนเดียวใช้ is ใช่ไหมคะ เอกพจน์เราใช้ is แล้วก็ am ตัดออกง่ายๆเลยคือ am ใช้คู่กับ I เท่านั้น ที่เหลือที่เป็นเอกพจน์ใช้ is ให้หมดเลยนะคะ She is in Thailand. She is in Thailand. เธออยู่ในประเทศไทยนั่นเอง It is a computer. It is a computer. มันคือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ They are students.
They are students. They แปลว่าพวกเขา ดังนั้นมากกว่าหนึ่งไหม พวกเขา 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 ดังนั้นก็ต้องใช้ are ใช่ไหมคะ เมื่อ student มากกว่าหนึ่งดังนั้นก็ต้องมีการเติม s ที่ student นะคะ นักเรียนนั่นเอง เขาเหล่านี้เป็นนักเรียนนั่นเองนะคะ You are at home. You are at home. เธออยู่ที่บ้านหรือคุณอยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะ You ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่หนึ่งคน แต่เราจะใช้ verb คู่กับพหูพจน์นะคะ เพราะ you เป็นได้ทั้ง singular และ plural นะคะ เป็นทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ ดังนั้นเวลาใช้ verb เนี่ยเราใช้ are นะ ไม่ใช่ is นะคะ โอเค ต่อไปเวลาตั้งคำถามบ้าง เวลาเราเอา verb to be นำ verb to be มันตั้งคำถามเนี่ย จะกลายเป็น yes no question จำได้ไหมคะ ที่ตอบใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นจำได้ไหมเมื่อเราใช้ verb to be ขึ้นต้นประโยคจะกลายเป็นประโยคคำถาม Are you happy? Are you happy? เมื่อเป็นคำถามก็ต้องมี question mark คุณมีความสุขไหมเวลาตอบว่าใช่ ฉันมีความสุข ไม่ ฉันไม่มีความสุข ตอบแค่ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ เวลาถามด้วย yes no question นะคะ Is he a student? Is he a student? เขาเป็นนักเรียนใช่หรือไม่ ใช่ ก็ถ้าเกิดใช่ก็ใช่ ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ไม่ใช่เวลาตอบนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างประโยคเฉยๆไม่ได้ให้ตอบนะคะ โอเคแล้วอย่าลืมว่า yes no question เนี่ย เวลาถามเนี่ย เราจะต้องขึ้นเสียงสูงตอนท้ายใช่ไหมคะ เช่น Is he a student? Is he a student? นะคะ student ก็ขึ้นสูง เห็นไหมคะอันนี้ ในประโยคคำถามเรามักจะวาง verb to be ไว้ข้างหน้า ก็คือตรงนี้ประโยคคำถามเนี่ยเราจะวาง verb to be ไว้ข้างหน้า เช่น Are you sure? คุณแน่ใจเหรอ หรือเรียกอีกอย่างว่า yes no question คำถามที่ตอบใช่และไม่ใช่เท่านั้นเอง ใช่ไหมคะจำได้ไหมครูสอนไปแล้วนะ yes no question เรามาดูตารางสรุปกันนิดนึงนะคะ Subject subject ก็คือประธาน singular singular คือคำนามเอกพจน์ plural plural ก็คือคำนามพหูพจน์ verb to be ก็คือ is, am, are นั่นเองนะคะมาดู subject เรา I I เป็นคำนาม singular เป็นเอกพจน์ verb to be ที่ใช้คือ am ใช่ไหมคะ I เป็นแค่ singular นะ ไม่ใช่ plural นะคะ เป็นสองอะไรอะเป็นสองอันไม่ได้นะคะนักเรียน ต่อไป you you เป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์นะคะ ใช้ are คำเดียวเท่านั้นนะคะ He he เขาผู้ชาย เขาหนึ่งคน ดังนั้นต้องเป็น singular เอกพจน์ใช่ไหมคะ Verb to be ที่ใช้ก็คือ is นะคะ She she ก็เป็น singular เขาผู้หญิงใช่ไหมคะ singular ดังนั้น verb to be ที่ใช้ก็ is เหมือนกัน It it นะคะ แปลว่ามันหนึ่งตัวหนึ่งชิ้นหนึ่งอัน แค่หนึ่งดังนั้นก็ต้องเป็น singular นะคะ ใช้ is นะคะ He she it ใช้ is นะคะ ต่อไป we we แปลว่า พวกเรา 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 ดังนั้น มีจำนวนเท่าไหร่ มากกว่าหนึ่งไหม พวกเรา มากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ต้องเป็น plural คือพหูพจน์มากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะ ใช้ verb to be ที่ใช้คือ are นั่นเองนะคะ They they พวกเขา พวกเขา ใช่ไหมคะ ดังนั้นมีมากกว่าหนึ่งไหม พวก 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 พวกเขา มีมากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ต้องเป็น plural ก็คือคำนามพหูพจน์นั่นเอง verb to be ที่ใช้ก็คือ are นั่นเองนะคะ เข้าใจไหมอันนี้ ที่ใช้ am ก็มีแค่ I เท่านั้นเองนะคะ ส่วนคำนามเอกพจน์ เราจะใช้ verb to be ก็คือ is he she it เท่ากับ 1 ใช้ is ส่วน you we they you we they plural ใช้ are นะคะ you you นี่คือเวลาเราดูเนี่ยเราให้มันเป็น plural ไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้คำกริยาที่ใช้คือ are ใช้เหมือนกับพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดเราจะจำแบบเป็นได้ทั้งสองอันแล้วใช้อันไหนนะใช้ is หรือใช้ are หนูก็ตัดอันนี้ไปเลย เป็น plural ไปเลยนะคะ โอเค มาดู ต่อไป อ่ะ มาดูความหมายกัน I แปลว่า ฉัน you คุณ we พวกเรา they พวกเขา he เขาผู้ชายหนึ่งคนนะ เขาผู้หญิง she เขาผู้หญิง it แปลว่ามัน verb ที่เราใช้ I ใช้กับ am you we they ใช้ are he she it ใช้ is ความหมายของ am are แล้วก็ is มีความหมายว่าเป็นอยู่คือนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูแบบฝึกหัดของเราดีกว่า อ่ะใบงานที่ 15 นะคะ เรื่อง verb to be นะคะ หน้านี้นะคะจะเป็นใบความรู้ที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้นะคะ สอนไปแล้ว ถ้าเกิดว่าหนูได้เรียนรู้ใน YouTube แล้วหนูไม่ต้องอ่านก็ได้นะคะตรงนี้นะคะ เพราะว่าบางคนน่ะไม่มีเวลาดู YouTube ครูก็เลยแนบมาให้อ่าน เพราะว่าถ้าเกิดไม่อ่านก็จะทำไม่ได้ใช่ไหมคะมาดูหน้าที่ 2 นะคะ เขาบอกว่าเติม verb to be Is, am, are ลงในช่องว่างให้เหมาะสมนะคะ ให้นักเรียนนะคะลอกโจทย์นะคะ ลงในสมุดนะคะ แล้วก็ทำลงในสมุดนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อและคำศัพท์คือง่ายมากๆ สั้นมากๆเลยนะคะ มีทั้งประโยคคำถามและประโยคบอกเล่านะคะ อ่ะ มาดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 จุดๆ You happy? You happy? You ใช้อะไร is, am หรือ are? You ใช้อะไรเมื่อกี้ครูสอนไป You เราใช้ are ใช่ไหมคะดังนั้น เยอะนะคะ อ่ะ are เราก็ต้องขึ้นต้นด้วย are ดังนั้นเมื่อขึ้นต้นประโยคตัว A ก็ต้องกลายเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นั่นเองนะคะ โอเคครูจะทำให้ดูข้อที่ 1 นะคะ แบบนี้นั่นเอง Are you happy? คุณมีความสุข มีความสุขไหมอ่ะ อ่ะ นี่คือตัวอย่างนะ Are you happy? นั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 10 ทำเองนะ มีทั้งประโยคคำถามและประโยคบอกเล่านะคะ เติมให้ถูกต้องมีแค่ 3 คำให้เลือก เลือกให้ถูก ถ้าเป็นประโยคคำถาม เราขึ้นต้นตัวแรกต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ประโยคคำถามดูได้ยังไงก็คือดูจากเครื่องหมาย question mark ใช่ไหมคะ โอเค ง่ายๆ 10 ข้อนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ